กราบสวัสดีนักลงทุนพ่อแม่พี่น้องไทยทุกท่านกันด้วยผมนะ ก็วันนี้จะมาเล่น SA Gaming ครับผมนะ ด้วยทุนน้อยๆผมนะ ทุนหลักร้อยผมนะ เดี๋ยวมาดูกันนะผมนะว่าจะสามารถต่อยอดได้ไหมผมนะ ทุน600 บาทนะจ๊ะมาไม้นี้ขอเลือกที่ SA ห้อง3นะผมนะ ไม่พูดว่าทำเพลงครับผมนะ มาแรกขออัดเลย banker หมดหน้าตักเลยผมนะ ตอนนี้โกติดฝนอยู่ผมนะแม้อยู่ที่บ้านถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะมา ติดฝนแล้วไงผมนะเอา600 บาทเข้าผมนะก็เล่นเลยผมนะอัดคลิปเล่นเลยนะจ๊ะ มา600 บาทเดี๋ยวมาดูกันนะผมนะว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะมา player 2แต้มนะจ๊ะ banker ว่ายังไงครับผมนะอ้าวอีหมวยมึงทำอะไรหมวยดึงเปิดขึ้นมาเลยจ้ะ อ้าว5แต้มครับผมนะ กงไปผมนะบอดไปมา โอ้โหเย็ดแม่ แต่เนี่ยอ้าวบอดเย็ดแค่เกือบตายซาดก็มาเดี๋ยวผมนะ ก็มาผมนะเย็ดเท่เมื่อกี้เสียงแผ่วเลยนะจ๊ะ แต่ก็ ไม่เคยหวั่นนะจ๊ะมาเล่นด้วยเทคนิคส่วนตัวผมนะ มาขอย้ำมาเลยผมนะ หมดหน้าตักเลยนะจ๊ะหมดหน้าตักเลยครับผม ถ้าหมดไม้นี้ก็กลับบ้านนอนผมนะขี่รถตากฝนเลยนะจ๊ะ ขี่รถตากฝนกลับบ้านนอนเลยครับผมมาวันนี้มาค่าน้ำมันหน่อยผมนะ มาค่าน้ำมันค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงนะจ๊ะ ใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มก็ add ไลน์มาผมนะจ๊ะก็ จะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็กด add เข้ามาเลยผมนะไม่ผิดหวังแน่นอนนะจ๊ะไม่ผิดหวังแน่นอนนะผม มานี้ banker ว่ายังไงผมนะหมวยว่าอย่างนั้นนะจ๊ะ อ้าว player 3แต้มโดนกูกินแน่ อ้าวเชี่ยกู2แต้มไอ้สัตว์ ตามรถไปดิตามรถไปดิ ตามรถไปตามรถไป อ้าว โอ้โห แดกครับผมนะแดกไปอีกไม้หนึ่งครับผมเข้ามาผมนะป๊อกเก้าเลยจ้า บวกไปแล้วผมนะ ทุน600ผมตอนนี้กระเด็นมา 2,281 บาทนะครับผม มาเดี๋ยวมาดูกันนะผมนะว่าค่าน้ำมันจะแพงหรือเปล่านะจ๊ะ มา player ผมนะผมนับตักเลยไม้นี้50 สตางค์แทงไม่ได้ครับผมนะก็ไม่แทงนะจ๊ะ หาตังค่าน้ำมันนะผมนะหาตังค่าน้ำมัน ค่าเหล้าค่ายาผมนะมา พูดแม่งตรงๆเลยครับผมนะ มี600 บาททำอะไรได้บ้างครับผมนะเดี๋ยวมาดูกัน มานี้ขอสวยๆไอ้หมวยเอ๋ย player ครับผม 2,281 บาทนะครับผม มา โอ้โห7 แต้มผมนะ7 แต้มยืนกินแล้วผมนะ7 แต้มก็โอเคแล้วยืนกินนะผม เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องไปดูครับผมนะเปอร์เซ็นต์เชื่อถือไม่ได้ครับผมนะดูเปอร์เซ็นต์ส่วนมากก็มาผมนะ ดูเปอร์เซ็นต์ส่วนมากผมนะแทงมาที่ banker นะครับผม แต่ฝั่งที่ออกเป็น player นะจ๊ะ ตอนนี้ทุน600ผมนะ กำไรกระเด็นมาโอ้โหมามหาศาลนะผมนะตอนนี้ วันนี้ขออัด เบาๆวอผมนะน้ำจงน้ำจิ้มก็ใส่แย่ๆไปผมนะ แย่ไปที่ banker นะผมนะมา <coughs> หลายคนนะผมที่ยังเล่นไม่เป็นยังค้นหาสูตรนู่นนั่นเอาตรง คือ add ไลน์มาผมนะผม add ไลน์มาโกเดี๋ยวจะสอนเทคนิคให้ผมนะ มีตารางการเงินให้ผมนะมีนำเล่นนะผมในกลุ่มนะ มา ตอนนี้สร้างกลุ่มใหม่ครับผมนะตอนนี้สร้างกลุ่มใหม่เรียบร้อยแล้วผมนะใครสนใจอยากกลุ่มก็ add ไลน์เข้ามาผมนะ เพราะว่ากลุ่มเก่าโดนสแปมผมนะบินไปที่เรียบร้อยตอนนี้สร้างกลุ่มใหม่แล้วผมนะ ใครที่สนใจอยากได้เทคนิคอยากเล่นกับโกก็ add ไลน์มาสอบถามเองกับผมนะ เอาโหปอกก้าแล้วผมนะก็มาผมนะก็มาดิครับผม ตอนนี้ทุน600กระเด็นไป5,000ก็ถามว่าถอนได้ไหมควรถอนได้แล้วนะครับผมนะ แบงค์ร้อย6 ใบเนี่ย เป็นเปลี่ยนเป็นแบงค์พัน5 ใบแล้วผมนะตอนนี้ก็ควรถอนได้แล้วผมนะแต่โกอยากได้อีกก็ผมนะอยากได้อีกก็ขอใส่อีกก็ผมนะ3,000 บาท มา ใส่ไปที่หน้า player 3,000 บาทผมนะ ขอตามไพ่ปิงปองต่อเลยผมนะขอตามไพ่ปิงปองต่อเลยจ้ามา เทคนิคไม่ยากผมนะเทคนิคมันง่ายๆผมนะเด็กๆก็เล่นได้ผมนะผู้ใหญ่ก็เล่นดีผมนะมา เด็กอนุบาลเล่นได้เลยผมนะเทคนิคนี้บอกเลยครับผมเทคนิคแม่งใช้ได้จริงครับผมนะป.2ยังแทงได้เลยผมนะ มา player ผมนะ โอ้โหปอกแปะแล้วผมนะ ปอกแปะแล้วผมก็มาผมนะมา ขอตามปิงปองผมนะอย่างที่บอกก็จะตามปิงปองไปเลยครับผม ตอนนี้ทุน600ครับผมนะทุนหลักร้อยเป็น8,000แล้วผมนำมา หนึ่งแป๊บเดียวเองคุยกันแป๊บเดียวเองครับผมนะ ก็บวกไปแล้วผมนะ มานี้ขอใส่เลยผมนะ banker 2,000 บาทนะผม คุยกันแป๊บเดียวเองครับผมนะค่ามันมาแล้วผมนะค่าน้ำมันค่าเหล้ามาเรียบร้อยแล้วผม มาเดี๋ยวก็จะไปแล้วผมนะได้ค่าเหล้าค่ายาเรียบร้อยแล้วผมนะก็พอเล่นเอา ผมเล่นเอาตังค์นะผมนะผมเล่นเอาตังค์ผมไม่ได้เล่นเอามันนะ ได้แล้วถอนผมได้แล้วเลิกผมนะได้แล้วลุกนะผมจะไม่แช่นานนะผมนะ ได้เท่าที่พอใจก็พอแล้วผมนะมา อ้าว player 6แต้มผมนะขอ7 8 9มาไอ้หมวย โอ้โหแม่งบอกเลยกูเลยสัตว์มา ขอสวยๆนะหมวยเอ๋ย โอ้โหบอดแม่งบอดดับสนิทเลยไม่ใช่แม่งน่าเกลียดเกินว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งน่าเกลียดเกินไอ้เหี้ยไพ่3ใบไม่มีแต้มเลยไอ้เหี้ย แต่แล้วไงครับผมนะ <coughs> แล้วไงอ่ะ <coughs> มา มันนี้หมดแล้วตักเลยผมนะ 6,000 บาท ได้ผมเลิกเลยผมนะไม้นี้ขอไม้สุดท้ายผมนะได้ผมเลิกเลยนะจ๊ะมาขอไม้สุดท้ายแล้วผมนะ มา เดี๋ยวรู้นะผมนะว่าจะเป็นยังไงนะผมว่าผมนำเล่นจะแจ๋วจริงหรือเปล่าก็ add ไลน์มาสอบถามมันได้ผมนะทุน600นะผมตอนนี้จะเป็นหลักหมื่นนะผมนะไม้นี้ผมมั่นใจผมขอใส่เต็มที่เลยผมนะ เมื่อกี้ banker เราโดนนะผมอย่าไปหยองอย่าไปหยองนะผมนะมา เปิดมาหมวย player 3แต้มนะผมนะ โอกาสกินสูงครับผมโอ้โหก็มาผมนะปอกเก้าก็มาผมตอนนี้ ทุน600ครับผมนะ กำไรกระเด็นมา 11,000 บาทครับผมนะก็พอแล้วนะจ๊ะ ใครที่สนใจเอากลุ่มก็ add ไลน์มาสอบถามมันได้ผมนะจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปหน้าผมนะ รู้อยู่สบู่ไทยผมนะใครที่สนใจเอากลุ่ม add ไลน์มาไม่ต้องพูดเยอะผมนะ เข้ามาศึกษาเองครับผมนะว่าจะเป็นยังไงเล่นกันยังไงผมนะ ผมหวังว่าจะได้เจอทุกคนในกลุ่มนะผมนะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะผมนะ แล้วเจอกัน